ก็ได้ลงมาช่วยบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยนะคะที่อำเภอผักไห่ค่ะโดยชุดธารน้ำใจสภากาชาดไทยเพื่อผู้ประสบภัยนะคะวันนี้เนี่ยจำนวน สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ชุดนะคะเราก็ได้ร่วมกับกิ่งกาชาดอำเภอผักไห่ทางอำเภอเนี่ยได้ร้องขอผ่านแอปแอปพลิเคชันพ้นภัยนะคะแจ้งถึงความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่นะคะแล้วก็ร้องขอชุดธารน้ำใจไปที่สภากาชาดไทยเราก็เลยส่งชุดธารน้ำใจมาช่วยในวันนี้ค่ะหลังจากนี้เนี่ยท่านนายอำเภอก็จะมีการร้องขอเพิ่มเติมไปอีกนะคะทางสภากาชาดไทยก็พร้อมนะคะที่จะสนับสนุนทางพื้นที่นะคะที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่อไปค่ะก็สำหรับผู้ประสบภัยในจังหวัดอื่นๆนะคะทั้งที่เป็นอุทกภัยแล้วก็ภัยอื่นๆเนี่ยทางสภากาชาดไทยก็พร้อมที่จะสนับสนุนโดยทางพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยสามารถร้องขอความเดือดร้อนแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือได้ผ่านแอปพลิเคชันพ้นภัยนะคะคำร้องเนี่ยก็จะถูกส่งผ่านไปทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ทางอำเภอหรือว่ากิ่งกาชาดอำเภอนะคะไปจนถึงทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดไปทางเหล่ากาชาดจังหวัดแล้วก็ส่งผ่านไปที่สภากาชาดไทยส่วนกลางค่ะเราก็จะยินดีส่งความช่วยเหลือไปให้ทุกจังหวัดเลยค่ะที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้ค่ะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาปัจจุบันนะครับน้ำท่วมห้าอำเภอนะฮะอำเภอเมืองอำเภอ บางบานผักไห่เสนาแล้วก็บางไทรในส่วนของอำเภอผักไห่ของเรานะครับเนื่องจากว่าเป็นลำน้ำแม่น้ำน้อยนะฮะซึ่งไหลผ่านในพื้นที่มีระยะทางประมาณสิบห้ากิโลเมตรขณะนี้น้ำในแม่น้ำน้อยซึ่งเป็นลำสาขาเป็นแม่น้ำในสาขาของเจ้าพระยาเนี่ยไม่สามารถที่จะระบายลงสู่เจ้าพระยาได้เนื่องจากว่าทราบว่ามีน้ำทะเลหนุนจึงทำให้น้ำล้นเข้าสู่พื้นที่ของอำเภอผักไห่สองฝากฝั่งในจำนวนประมาณ สามพัน กว่าครัวเรือนใน สิบสี่ ตำบลตอนนี้นะฮะเป็นเกียรติและก็ภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับที่สภากาชาดไทยไม่ได้ทอดทิ้งพี่น้องประชาชนที่ตกระกำลำบากในช่วงของผู้ประสบภัยน้ำท่วมผมกับคณะจะได้นำข้อมูลที่ยังเหลือตกค้างอีกนะครับบันทึกในข้อมูลแอปพ้นภัยของสภากาชาดไทยเพื่อขอรับการบริจาคต่อไป
ต้องขอบคุณนะคะผู้ที่สนับสนุนสภากาชาดไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นบริจาคเงินแล้วก็สิ่งของเพื่อที่จะให้สำนักงานจัดหารายได้นะคะแล้วก็สำนักงานบรรเทาทุกข์นำมามอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยรู้สึกอิ่มเอมที่ได้มาทำหน้าที่นะคะในการส่งต่อธารน้ำใจจากผู้ที่ห่วงใยประชาชนนะคะที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยรวมถึงสถานการณ์โควิดด้วยก็ยังไม่ได้คลี่คลายเป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่สำนักงานจัดหารายได้ทำหน้าที่ของการเป็น Donation Hub รับเพื่อให้นะคะอยากจะเชิญชวนนะคะผู้ที่อาจจะยากลำบากน้อยนะคะแล้วก็ยังมีกำลังที่จะส่งต่อความห่วงใยให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบในสถานการณ์โควิดหรืออุทกภัยนะคะสำนักงานจัดหารายได้ยินดีที่จะรับเป็นสื่อกลางในการรับเพื่อให้ส่งต่อความช่วยเหลือให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบตามเจตนารมณ์ต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ